พี่ก็เลยบอกพ่อว่าพ่อ ถ้ามีอะไร จะเกิดขึ้นน่ะ ให้มาบอกนะ จะได้ไม่เข้าไป เธอรู้เปล่าพอฉันเดินแบบ เดินเข้าไปแบบตรงที่มันเป็นซุ้มประตูใหญ่อะเดินเข้าปุ๊บธูปที่ฉันปักมันระเบิดเป๊ะแบบเหมือนประทัดอะ พี่ก็เลยออกเลยเว้ย พี่ก็เลยบอกกูไม่ไปแล้วแม่กูตาม แม่ฉันเพจตามตอนนั้นมีเพจแม่ฉันเพจตามแล้วไม่ได้แล้ว พี่ก็เลยขับรถมอเตอร์ไซค์ออกรถมอเตอร์ไซค์ที่ไป3คันก็ออกหมดมีแต่รถกระบะเข้าไป เพื่อนพี่มันก็บอกมันก็ขับวนเข้าไปพอไปเจอบ้านหลังแรกบ้านหลังที่เขาบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมีอะไรเงี้ยมันก็เดินเข้าไปเว้ยพอเดินเข้าไปปุ๊บอะ ไอ้ตรงที่มันเป็นจูเลียตบาโคนี่ที่มันเป็นระเบียงอะพอเงยหน้าขึ้นไปมันจะไม่มีพื้นแบบนี้มันโล่งมันพังไปหมดแล้วอะ แล้วมันก็เดินไปแล้วปุ๊บพอมันเดินขึ้นบันไดไปปุ๊บอะ มันก็เห็นแล้วว่ามันเดินไม่ได้มันก็เลยลงจากบันไดกันแล้วก็ออก แล้วพอคนที่นั่งหลังกระบะมันเห็นเลยว่ามีผู้หญิงยืนอยู่ตรงไอ้ระเบียงนั้นนะซึ่ง มันไม่มีพื้น
ไม่มีอะไรพี่เขาเปิดเสียงเฉย
ถูกไหมมันไม่มีพื้นแล้ว
กลัว
นั่นแหละ
กลัวกลัวจะร้องแล้วนะ
เสร็จปุ๊บเอานี้เรื่องสุดท้ายปุ๊บเสร็จปุ๊บยังไงรู้ไหมปรากฏว่า
กลัว นี่ไม่ต้องร้อง
เช้ามา
ไม่ต้องร้องหรอก
ไอเนี้ยเขาก็ขับรถมาเรียนที่เรียนพิเศษแต่รถกระบะเป็นอย่างนี้เว้ย มันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมรถกระบะเป็นอย่างนี้เหมือนโชคพังอ่ะ
เขาไม่มีอะไรหรอก
มันก็เลยบอกพ่อพ่อก็เลยเอารถมาลากไปซ่อม
ไม่ร้องไม่ร้อง
ซ่อมเท่าไหร่ก็ไม่ดี
ฟังรู้เรื่องหรอเอาดีๆ
เป็นอย่างนี้ตลอดเลย
ฟังไม่รู้เรื่องเลย
เปลี่ยนโชคก็แล้วอะไรก็แล้ว
มีคนที่อยาก
ก็เลยถามว่าลูกไปทำอะไรก็เลยบอกเมื่อวานนี้ไป
ไม่ใช่เขาจบไปแล้วนี่เขาเรื่องใหม่แล้วเนี่ย
ลัดดาแลนด์มา ก็เลยเอารถไปให้พระดู
เรื่องใหม่แล้ว
พระบอกว่าเต็มกระบะหลังเลยวิญญาณอะ
ยืน
มันหนักจนแบบ รถมันเป็นอย่างเงี้ยจากอย่างเงี้ยรถมันโชคเป็นอย่างเงี้ยต้องเอาไปส่งคืนนะ
พาเขาไปส่งที่หมู่บ้าน
ใช่ก็ไปส่งที่หมู่บ้านอะไรเงี้ย
แล้วเขายอมลงจากรถด้วยเหรอคะ
เราก็ไม่รู้ว่ามันไม่ใช่รถพี่พี่ก็เลยไม่ได้ติดตามเท่าไหร่ <laughs> ไม่ได้อยากจะไปสุงสิงยุ่งด้วย